สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มากินอัน ตำ ตำมั่วตำซั่วตำ อ่าตำไปทั่วประเทศด้วยค่ะมื้อนี้บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้พอดีอ่ามีของอยู่ในตู้เย็นค่ะบ่ได้ กินโดนแล้วอีหยังโดนแล้วนับก็เลยเฮ็ดขออนุญาตใส่ซ้อนนะคะมื้อนี้เพราะว่ามันมีอัน มีปลาหมึกมีกุ้งค่ะมีปลาหมึกมีกุ้งมีข้าวโพด แล้วก็มีเม็ดอ่ากระถินค่ะนับที่มีติดตู้ของนับไว้อยู่เนาะค่ะเนาะบ่มีผักแก้มหรอกค่ะมื้อนี้มีตั้งแต่นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มีตั้งแต่ อ่าขนมเส้นมีมะกอเพียวๆเลยค่ะบ่มีผักแก้ม <laughs> มากินกันค่ะ อัน นับกับขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายๆด้วยค่ะกันสมมติว่านับไปซ่าไปอหย่างแน่เนาะค่ะเนาะจังที่นับบอกนะคะว่าช่วงนี้นับหยุ่งๆอยู่เนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินกันเลยค่ะบ่รู้ว่าสิเว้าอีหยัง <laughs> คันยามเว้านับก็เว้าหลายเด้ยามนึกบ่ออกนับก็บ่รู้ว่านับสิเว้าอีหยังแต่ว่าเดี๋ยวนับนึกออกนับก็สิเว้านะ <laughs> คิดว่ามันสามสิบเมตรพี่น้อง ปกตินับสิใส่เป็นสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรมื้อนี้นับก็ตามหลายก็ตามปักใหญ่ ก็สิประมาณเผื่อค่ะ เป็น สามสิบเมตรเผื่อค่ะ อืมเผ็ด จำแล้วนับกับกินของนับไปนับกับเผ็ดของนับไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เผ็ดแต่ว่าก็แซ่บ บ่เสร็จนับกับบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ นับว่า ขอกำลังแรงใจในเด้อค่ะ จะ สู้ต่อไปจังที่นับบอกอะค่ะว่าช่วงระยะเวลาที่นับสิเฮ็ดคลิปอยู่นี่ก็หน่อยลงหน่อยลงแล้วเนาะค่ะเนาะอีกประมาณบางเดือนกว่านี่แหละค่ะ นับจะเฮ็ดคลิปอยู่นี่แล้วก็จังที่คลิปที่ผ่านมาที่นับเคยบอกแหละค่ะว่า หลังจากนี้ไปก็บ่รู้ว่าโอกาส เอ่อนับก็สิพยายามค่ะนับสิเฮ็ดต่ออยู่ค่ะแต่ว่านับก็ต้องเบิ่งสถานที่เบิ่งหยังก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่านับสิมีโอกาสแบบว่ามันสิเฮ็ดได้บ่เฮ็ดบ่ได้ ขอโทษพี่น้อง ซื้อข้าวโพดมาใส่ตู้ไว้นับก็มาตำใส่ หา แม่กินแปลกๆค่ะกินแต่เนื้อเกาหลายกับเบื่อแต่กับว่าเบื่อดอกค่ะแต่แม่ที่นับกินกับตำส้มเนี่ยค่ะ อืม กุ้งพี่น้อง เบิ่งมันสิทรงคือบ่ใหญ่แต่ว่าจานบักใหญ่เด้อค่ะเนี่ย <laughs> จานบักใหญ่กินคนเดียว ว่ามื้อสองมื้อนะไปอั่น ชายหาดพัทยามาเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปชายหาดหรอกค่ะไปแถวนั้นแฟนนับไปแถวนั้น นับก็เลยถือโอกาส เอ่อ ไปถ่ายมีงานเอ่อมหกรรมดนตรีว่าซั่นว่า นับก็ไปถ่ายได้ยามมื้อเว้นยามคืนนับบ่ได้ไปหรอกค่ะแต่ว่าก็มีน้องๆที่รู้จักเพิ่นลงเฟซได้ไปอยู่คนหลายอยู่เด้อล่ะค่ะพัทยาก็สิกลับมาคึกคืนคือเก่าแล้วล่ะเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าสิมีคลัสเตอร์เก่าเอ้ยคลัสเตอร์ใหม่บ่แค่นั้นแหละเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า พัทยากลับมาคึกคืนก็ นับก็ดีใจนำค่ะแต่ก็บ่ได้เกี่ยวหยังกับนับดอกเพราะว่าอีกเดือนกว่านับสิได้ย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดีใจนำคนเฮ็ดงานค่ะก็คือว่าดีใจนำ คนเฮ็ดงานขออย่างเดียวว่าแต่จะมีคลัสเตอร์ใหม่ ก็สิไหเร็วแล้ว <laughs> กินไปคราวเดียวนึงสิไหแล้วแสดงว่าโอ้มื้อนี้เผ็ดเติบตอนซิมก็บ่ได้เผ็ดปานใดเด้อล่ะ ขอโทษหลายๆด้วยค่ะมันเผ็ด <laughs> เผ็ดไปแซ่บไปหาข้าวโพดแล้วบัดนี้น่ะเผ็ดหาแนวแก้มแล้ว <laughs> กุ้งค่ะ กุ้งนับลวกสุกแล้วค่ะนับว่าว่ากินกุ้งดิบ อิหยังก็ช่างค่ะดิบนับบ่ค่อยกินอยู่แล้วค่ะ มันบ่ถนัดค่ะมันเป็นจั่งใดบุมันบ่ถนัด โอ้ย <laughs> เผ็ดเดี๋ยว ปากโปหมดแล้วพี่น้อง แต่ก็แซ่บ นับก็สิกินต่อบ่ไหวแล้วค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ก็สิกินกับเพื่อนๆต่อบ่ไหวแล้วล่ะ นับก็สิกินหลังบ้านคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> กินไปหาน้ำกินไปเผ็ดเผ็ดเผ็ดคัก ว่าอยู่มื้อนี้ใส่พริกประมาณสามสิบเม็ดพี่น้องเผลอๆเกินพร้อม มีแต่ตอนบักพริกย่านเจ้าของบ่เผ็ด คนกินเผ็ดย่านเจ้าของบ่เผ็ดหอบใส่เผ็ดพี่น้องมีแต่ตอนบักพริก น้ำตาไหลน้ำตาย่อยละ <laughs> ก็นั่นก็ซ้ำนี่แหละค่ะ นับบ่ไหวแล้วค่ะ นับน้ำตาไหลแล้วหายแล้ว <laughs> เผ็ดครับ น้ำก็มีอยู่ เตรียมน้ำมาแล้วจังนั้นค่ะคลิปนี้แล้วค่ะจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้นับด้วยนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ <sighs> บ่ไหว